ว้าว ผิวใส ก็จะให้นวดขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นหอมว่างๆแล้วก็ถูๆแล้วก็ มันเป็น bubble mask เนื้อเธอคือข้นมาก สวัสดีค่ะครีมเองนะคะ วันนี้เราก็กลับมากับอีกวิดีโออีกแล้วนะคะ วันนี้ครีมก็จะมาทำเป็นวิดีโอ skincare routine ของครีมนะคะ ก็คือครีมมีหลาย ๆ คนที่ request เข้ามาอยากเห็นว่าครีมดูแลผิวยังไง ครีมเป็นผิวประเภทอะไร แล้วก็ขอให้เปิดกรุ skincare กันนะคะ คือครีมเคยเปิดกรุกระเป๋าแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นคราวนี้ครีมก็จะมาโชว์ skincare ที่ครีมใช้ให้ทุกคนดูนะคะ ครีมเองเป็นคนที่มีผิวผสมก็คือว่าผิวค่อนข้างจะแห้งออกไปทางแห้ง ๆ หน่อย แต่บางทีแล้วแต่อากาศแล้วก็แล้วแต่ฮอร์โมนผิวก็อาจจะมีมันบ้าง อาจจะมีแบบนู่นนี่นั่นบ้างแล้วคือครีมผิวแบบไม่ได้มีความ perfect เลยนะคะ คือมีสิวเสี้ยน มีสิวตามปกติอยู่แล้ว แล้วครีมคิดว่านั้นก็น่าจะเกี่ยวกับพวกเรื่องฮอร์โมน เรื่องแบบมลพิษ เรื่อง environment อะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ครีมมีสิวเยอะกว่านี้เยอะมาก และหลังจากที่ครีมเปลี่ยนปรับปรุง skincare ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นครีมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะว่าครีมใช้อะไรบ้าง ขอบอกก่อนว่า skincare ของครีมคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเวลาเราเจอ product ที่เราสนใจอยากใช้เห็นคนอื่นรีวิวเราก็อาจจะมาเปลี่ยนแปลงเอามาปรับปรุง skincare ของเราทีละนิดทีละนิด คือครีมจะไม่ได้แบบเปลี่ยนทั้งหมดเลย แต่ว่าครีมก็จะเพิ่ม ครีมก็จะลดดูว่าอะไรเหมาะสมกับผิวของเรา และคือผิวของครีมก็น่าจะแตกต่างกับทุกๆคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ หรือว่าอยากจะซื้อพวก product นี้ตามก็อย่าลืมไป test กันก่อนนะคะ ว่ามีแพ้อะไรหรือเปล่า มีแบบภูมิแพ้ตัวส่วนผสมหรือเปล่า อย่าลืมทำ patch test กันนะคะ เพราะว่าครีมไม่ใช่พวกแบบ dermatologist หมอผิวหนังอะไร ครีมการันตีไม่ได้ว่า product นี้จะใช้ได้กับทุกคนเนาะสำหรับครีมเองใช้แล้ว work เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ บอกก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์เข้านะคะ ใช้เองจริงๆค่ะ อย่างแรกเลยที่ครีมอยากจะมาโชว์ให้ทุกคนดูคือเป็นครีมกันแดดนะคะ ก็ครีมมีใช้อยู่ 2 ตัว อันนี้คือสลับไปมาบางวันรู้สึกแบบไหนก็ใช้ตามอารมณ์เลยไม่ได้แบบอะไรเป็นพิเศษมาก อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นมันจะเป็น Anesia แล้วก็อันนี้จะเป็นของ La Roche-Posay นะคะ ถ้าเกิดวิดีโอหลังๆ ทุกคนคงจะเห็นครีมใช้อันนี้บ่อย แต่ว่าอันนี้ครีมก็ว่าใช้ดีเหมือนกัน ทั้ง 2 ตัวนี้เป็น SPF 50 เท่ากันเนาะ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างในเนื้อนิดนึง อันเนี้ยเขย่าก่อนใช้มันก็จะมีความกุกกัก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 ตัวเนี้ยเนื้อมันก็จะออกมาค่อนข้างจะเหลว ครีมว่าตัวเนี้ยเนื้อจะเหลวกว่า อย่างนี้ เวลาทาทั้งสองตัวสำหรับครีมคือไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเนาะ ครีมรู้สึกว่าครีมจะใช้ตัวนี้น้อยหน่อยเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงกว่านิดนึงอ่ะ มันจะมีความเป็นกลิ่นเคมีนิดๆ ตัว La Roche-Posay ครีมจะใช้ค่อนข้างจะบ่อย เพราะว่า มันเนื้อมันข้นกว่า ตัวเนี้ยเนื้อมันจะข้นอุ้ยแล้วคือผิวมันจะดูหนากว่าใช้แล้วครีมรู้สึกว่ามันดูเหมือน protect แดดได้มากกว่ายังไงก็ไม่รู้อะอันนี้ก็น่าจะแล้วแต่เนื้อสัมผัสด้วยแหละแต่ กลิ่นอันนี้ครีมรู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเท่าอีกตัวหนึ่ง ก่อนหน้านี้คือครีมไม่ใช้ครีมกันแดดเพราะรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วกลัวว่าสิวจะขึ้นหรือเปล่า มันจะไม่สิวขึ้นหรือเปล่าเวลาทาอะไรตอนเช้าแล้วก็แบบมีเหงื่อออก แต่ว่าไม่จริงนะทุกคนครีมไปแบบหาข้อมูลมาแล้วปรากฏว่ามันสำคัญที่สุดเลยการที่อยากจะเก็บให้หน้าเราดูเด็กใช่ป่ะเราอะต้องทาครีมกันแดด มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกแบบ product ที่เราใช้แต่งหน้าอะไรนะ แต่หลักๆ คือแสงของแดดเป็นตัวที่ affect อายุผิวของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ครีมกันแดดมันก็จะ protect ทำให้หน้าเราดูเด็กขึ้น แล้วก็ตอนแก่ๆก็น่าจะแบบผิวยังจะดีอยู่ เวลาครีมทาบางทีครีมก็แบบ reapply ด้วยนะ ใช้ทีหนึ่งแล้วก็เอาไว้แบบ พกเอาไว้ทาต่ออีก เพราะว่าบางวันเราล้างหน้าเยอะเราก็จะแบบทำให้มันละลายออกไปก็ไม่ดีเนาะ ในเมื่อเรารีวิวเป็น skincare ใช่ป่ะ เราจะรีวิวตัวนี้ด้วย อันนี้เป็น hand gel นะคะของยี่ห้อ Tamburins เป็นยี่ห้อของเกาหลี และคืออันเนี้ยเราก็ได้รีวิวไปในวิดีโอ What's in my bag แล้วแหละที่เราชอบมากๆเลย แต่ว่าเรา pre-order ตัวนี้มาเป็น hand gel แล้วคือกลิ่นมันหอมมากๆ ครีมชอบที่สุดเลยคือชอบกลิ่นและ packaging มันจะเป็นกลิ่น sandalwood แล้วก็ bergamot กลิ่นออกแบบ refreshing มันจะแบบออก fresh fresh แต่ว่า earth earth tone หน่อยเข้าใจว่าแบบจะมีความเป็น earth earth ไม้ไม้ bergamot แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเดินเข้าสปา เดินเข้าสปาคือได้กลิ่นนี้เลยแน่ๆทุกคน ถ้าเกิดใครสงสัยกลิ่นเป็นกลิ่นนี้นะคะ 000 อันนี้ก็จะเป็นกลิ่น signature ของยี่ห้อนี้เลย 000 เนื้อของตัวนี้ก็บีบออกมาชุบอย่างนี้ได้ เนื้อก็ค่อนข้างจะเหลวแต่ว่า กลิ่นมันหอมมากๆเลยอะครีมรู้สึกด้วยว่าเวลาทาออกมาแล้วอะมันไม่เหนียวเหนอะหนะเวลาใช้แอลกอฮอล์ครีมจะชอบแบบรู้สึกแปลกๆ เพราะมันรู้สึกสกปรกกว่าเดิม เพราะมันเหนียวใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยครีมใช้แล้วรู้สึกว่าไม่เหนียว ในเมื่อตอนนี้เราไม่มีน้ำหอมใช่ป่ะ บางทีเราใช้ตัวเนี้ยมาทาสักตรงแขนอย่างนี้ใช่ป่ะ เราก็ถูอย่างนี้ให้มันมีกลิ่นเหมือนน้ำหอม ซึ่งเราว่าไม่ถูกเว้ยทุกคน แต่ว่าคือเราชอบไง โอเค ในเมื่อเราผ่านแบบ day skincare skincare สำหรับช่วงวันไปแล้ว เราจะมาต่อด้วย night routine ก็คืออันนี้เป็น skincare ที่ทุกคนน่าจะเห็นใน vlog เราหลาย ๆ อันเลย เพราะว่าเราชอบโชว์ skincare ตอนกลางคืนให้ดูเนาะ แต่เราไม่เคยทำวิดีโอจริง ๆ ว่าเราใช้อะไรบ้าง ตัวแรกเลยจะแล้วแต่วันครีมจะใช้ ตัวนี้วันว่าวันไหนครีมแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะ เวลาครีมทานิดๆใช่ไหมครีมก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้จะเป็น micellar water ของ La Roche-Posay นะคะ ครีมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันดีอะไรยังไง แต่ตอนนั้นครีมเคยได้เป็น tester มาแล้วครีมใช้ดูแล้วแบบ เฮ้ยมัน work มันล้างและสะอาดดีครีมก็เลยซื้อเป็นขวดใหญ่เท่านี้เลยมาใช้ เท่าที่ครีมใช้ดูก็ค่อนข้างจะอ่อนโยนแล้วก็กลิ่นตัวนี้หอมมากเลยนะจริง ๆ อันนี้เขาบอกว่ามันจะเหมาะกับผิวที่ sensitive ด้วยผิวที่อาจจะแบบบอบบางอะไรประมาณนี้ก็น่าจะดีนะคะ คือ เวลาครีมลบ makeup อะที่จริงครีมพยายามจะไม่ใช้พวกสำลี cotton เนี่ยปกติครีมก็จะใช้แผ่นหนึ่งแค่แผ่นเดียวแล้วก็เช็ดทั้งหน้าเลยเพราะว่าครีมไม่อยากเปลืองเพราะว่ามันเป็นทรัพยากรที่ไม่ดีแล้วมันทำลายโลกอะ ครีมก็พยายามหาพวก alternative ที่จะใช้แทนพวกนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ายังหาไม่เจอว่าแบบไหนจะ work เพราะแบบใช้อันเนี้ยหนึ่งแผ่นคิดดูคนที่แต่งหน้าบ่อยๆแล้วใช้อันเนี้ยทุกวันมันเปลืองมากเลยทุกคนแล้วเสร็จแล้วมันก็ไม่ดีต่อโลก เวลาใช้ก็ถือว่าใช้ได้ประหยัดมากๆเลยเพราะแบบมันสองสามหยดแล้วก็เช็ดมันก็เกลี้ยง แต่ข้อเสียของแบรนด์นี้คือมีราคานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นของแบรนด์ฝรั่งเศสก็ถูกนำเข้ามาไทย หลังจากที่เราเช็ดหน้าเสร็จใช่ป่ะเราก็จะต่อด้วย cleanser cleanser ตัวนี้ก็เป็นของ La Roche-Posay เหมือนกันนะคะ ครีมใช้อันนี้มานานมากๆแล้วน่าจะใช้มาแบบ2-3ปีแล้วอะคือใช้มาค่อนข้างจะนานเลยอะตั้งแต่ตอนที่สิวเริ่มขึ้นใหม่ๆใช่ป่ะครีมก็บอกแม่ว่าเออขอใช้ cleanser นะซื้อให้หน่อย ตอนแรกแม่ก็ซื้อของอีกยี่ห้อหนึ่งมาแล้วครีมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับผิวครีม เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับที่คุณแม่ใช้แล้วแม่ก็แบบ มีอายุแล้วเนาะlove you mommy ครีมก็เลยต้องไปหาซื้อตัวอื่น และครีมก็ได้ตัวนี้มา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเนื้อเจลมูสอะไรประมาณนี้คือใช้แล้วเสร็จแล้วพอถูๆแล้วฟองมันก็จะขึ้นอะแล้วล้างก็ถูทั่วหน้าแล้วก็ล้างให้สะอาดเลย อันนี้คือดีเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ soap free ก็คือสูตรที่ไม่มีสบู่เนาะครีมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับผิวที่ sensitive แล้วก็ผิวที่บอบบางตามที่ครีมไปซื้อมาตอนนั้นพี่เขาบอกว่ามันช่วยเรื่องสิวเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย ก็เหมาะสำหรับพวกผิววัยรุ่นเนาะเราก็รู้สึกว่าใช้แล้วดี เราบีบให้ดู เป็นเนื้อแบบเจลใสๆอย่างนี้เนาะพอเจอน้ำแล้วมันก็จะเป็นฟองขึ้นเดี๋ยว เอาน้ำมาให้ดู มันมองไม่ค่อยชัดอ่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อกับเซรั่มอะไรหรือว่าพวกนั้นใช่ป่ะบางทีเราก็จะเช็คก่อนว่าบนผิวของเราอะเรามีสิวไหมหรือว่าเรามีอะไรไหมถ้าเกิดมีสิวเราจะใช้อันนี้เป็นแผ่นแปะสิวของ Olive Young นะคะ เราไม่แน่ใจว่าแผ่นแปะสิวมันดีต่อผิวไหมเพราะเราก็เคยได้ยินว่าเออมันดีมากเลย บางทีเราก็ได้ยินว่าเอ้ยมันไม่ดีเลย แต่ว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันช่วยทำให้แบบสิวเรายุบลงแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะ แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับแผ่นแปะสิว Olive Young มันจะมีเป็น 2 ขนาดนะคะ ที่เขามาด้วยคือมันจะได้แพ็คหนึ่งแบบเยอะมากๆเลยครีมจำนวนไม่ได้แต่ว่าคือเยอะสุดๆเลยอะ แล้วคือมันก็จะมี 2 ไซส์ อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก และอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ เวลาใช้ก็จะมีแผ่นพลาสติกแผ่นหนึ่งครอบไว้อยู่ แล้วเสร็จแล้วเราก็ฉีกทีละตึ๊ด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 แล้วก็แปะได้เลย ตัวต่อไปที่ครีมจะใช้ อันนี้เป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดเลยที่เราซื้อมาลองนะคะ เป็นของแบรนด์ Some By Mi เป็นแบรนด์เกาหลีเนาะ และอันนี้เป็นตัว Bye Bye Blackhead เนาะ มันเป็น Bubble Mask ที่มันจะมีตัวสครับข้างใน แล้วคือพอใช้อ่ะ มันก็จะเป็นฟองฟูขึ้นมาบนหน้าแบบฟูเลยอ่ะทุกคน เราจะโชว์ให้ดูบนมือแล้วกันเนาะ มันเนื้อก็จะประมาณอย่างนี้ มันจะมีเป็นคุณสมบัติมีส่วนผสมของ green tea แบบหลายประเภทมากเลยที่มันจะช่วยทำให้แบบ เคลียร์เรื่องสิวเซียนอะไรประมาณนี้ มันก็เลยมีชื่อว่า Bye Bye Blackhead เนี่ย พอเราพูดเห็นว่า มันเริ่มเป็นฟองแล้ว เท่าที่เราเคยดูรีวิวมานะ ตัวสครับตัวนี้มันจะมีวิธีใช้ 2 แบบ แต่ว่าแบบที่ครีมใช้คือครีมจะใช้อาทิตย์ละ 2 ครั้ง ครีมจะใช้ประมาณวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เนาะ ก็คือเว้นเอาไว้ และเสร็จแล้วครีมก็จะมาสทิ้งเอาไว้บนหน้าประมาณ 5 นาที แล้วเสร็จแล้วพอมันเป็นฟองเสร็จปุ๊บครีมก็จะฟังดู ครีมก็จะ scrub ต่ออีกประมาณ 3 นาทีแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่นเนาะอ่ะจริงๆตัวเนี้ยครีมเพิ่งเริ่มได้ใช้เพราะฉะนั้นครีมก็เลยยังไม่รู้ว่าแบบมัน work จริงๆไหมมันดีจริงๆไหมแต่เรื่องสิวเสี้ยนอะครีมรู้สึกว่ามันก็เคลียร์ได้ถึงแค่จุดหนึ่งมันไม่ได้แบบทำให้หน้าใสกิ้งอะเวลาทาเสร็จแล้วมันก็จะเย็นๆบนผิวก็คือเหมือนให้ตัวแบบ AHA หรือ BHA อะไรสักอย่างเข้ามาช่วยละลายสิวเสี้ยนแล้วเสร็จแล้วมันก็จะเย็นๆแล้วเราค่อยล้างออกก็ได้เนาะแต่ตัวนี้คือหอมมากเราใช้แล้วแบบกลิ่นเขียวๆกลิ่นมิ้นท์มิ้นท์อะคือครีมว่าตัว Bubble Mask มันน่าสนใจมากใช่ไหมครีมจะทาให้ทุกคนดูตอนนี้เลย เอากระจกก่อน รีบทาด้วยไง เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นฟองได้เร็วมาก เวลาทาคือ ดูดิ <laughs> ตัวต่อไปที่เราใช้ก็เป็นของ Some By Mi เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเซรั่ม ก่อนใช้ต้องเขย่าก่อนเนาะ เพราะว่าในนี้จะเป็นส่วนผสมของน้ำมันแล้วก็น้ำ เพราะฉะนั้นมันจะแยกชั้นกัน แล้วก็ต้องผสมให้เข้ากันก่อน อันนี้จะเป็นตัว AHA BHA PHA Miracle Serum นะ มีอะไร HA เยอะมาก ครีมไปได้ยินมาคือพวก AHA BHA มันก็จะช่วยซึ่งสิวเซียน ครีมไปแบบศึกษามา research มาก็ AHA กับ BHA พวกนี้มันก็จะช่วยเรื่องสิวเซียนเยอะ ครีมก็เลยซื้อตัวนี้มาด้วย และที่จริงอ่ะ อันนี้มันจะมี 2 สูตร รู้สึกว่ามันจะมีเป็น Miracle Serum กับอีกสูตรหนึ่ง แต่ว่าครีมเลือกเป็นตัวนี้เพราะมันเป็น base น้ำมัน และคือครีมเป็นคนผิวแห้ง ครีมก็เลยเลือกเป็นอันนี้ เพราะว่า base น้ำมันมันจะช่วยเรื่องให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้นก็เลยได้มาแบบนี้เนาะ ตัวเซรั่มตัวนี้จะเป็นเนื้อที่แบบ very very thin มันจะเหลวมากๆเลยเนื้อนี้ครีมจะโชว์ให้ดู ชุบพอหยดลงไปปุ๊บคือแบบลงไปเหมือนหยดน้ำเลยจ้ะ ตัวนี้จะกลิ่นไม่เหมือนกับตัว Bubble Mask เนาะแม้กระทั่งมันดูเหมือนแบบ advertise มาคล้ายๆกันนะโดนโฆษณามาคล้ายๆกันนะแต่ตัวนี้กลิ่นมันจะออกแบบกลิ่นมันจะออก citrus อะถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่ากลิ่น citrus เป็นยังไง มันก็จะกลิ่นออกเป็นแบบประเภทมะนาวอย่างเงี้ยกลิ่นมันเป็นแบบนั้น เซรั่มตัวต่อไปครีมใช้เป็นตัวนี้ของ The Ordinary นะคะ ตัวนี้เป็น niacinamide 10% บวก zinc 1%ก็อันนี้ครีมใช้มาค่อนข้างจะนานแล้วนะ รู้สึกว่าปีนึง แต่ว่าเนื้อตัวเนี้ยเปรียบเทียบกับตัว Some By Mi อ่ะ ตัวนี้เนื้อจะข้นกว่า ข้นกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยแหละจริงๆ ครีมมีทิปอันนึงเวลาใช้เซรั่มอ่ะหรือว่าใช้ครีมตอนกลางคืนใช่ปะเขาจะไล่มาจากเหลวไปถึงข้น เท่าที่ครีมศึกษามานะ คือถ้าเกิดใครสงสัยอ่ะก็เอาพวกตัว product ทุกตัวที่เราใช้ตอนกลางคืนใช่ปะมาบีบบนมือก็ได้ประมาณอย่างเงี้ยบีบให้มันอยู่ในแบบประมาณ area เท่าๆกันใช่ปะแล้วเสร็จแล้วเราก็พลิกมือแล้วก็ดูว่าไหนแบบร้อยย้อย ตัวไหนย้อยลงมาก่อน แล้วตัวที่ย้อยลงมาก่อนนะก็คือตัวที่ควรจะใช้ก่อน แล้วเสร็จแล้วก็แบบย้อยน้อยลง ย้อยน้อยลง ย้อยน้อยลงเข้าใจปะ คือตัวที่ข้นที่สุดควรจะเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็ตัวที่เหลวที่สุดควรจะเป็นตัวแรกครีมก็ทำตามนั้นก็เหมือนเนี่ยครีมจะใช้เซรั่ม Some By Mi ก่อนที่เหลวที่สุด แล้วก็ The Ordinary ที่ข้นขึ้น และก็ครีมก็จะต่อด้วย moisturizer นะคะ อันนี้เป็น moisturizer ที่ครีมใช้มาค่อนข้างจะนานเหมือนกันเป็นของ CeraVe นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ดังมาก ๆ เลยในอเมริกา แล้วก็เขา import มาไทย คือปกติพวกครีมทาหน้า คนเขาจะมาเป็นกระปุกเล็ก ๆ ใช่ไหมแต่ ครีมมาอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนโลชั่นทาตัวแหละ แต่ว่ามันใช้กับหน้าได้ด้วย มันก็เขียนไว้อยู่ว่า moisturizes and help restore the protective skin barrier of the face and body ก็คือใช้ได้ทั้งหน้าทั้งผิวแหละ เอ้ยใช้หน้าผิว ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว ส่วนนี้ก็จะเป็นสำหรับผิวที่แห้งถึงแบบแห้งมากๆเลยอะแบบfor dry to very dry skin เวลาครีมใช้ครีมก็ใช้ไม่เยอะเนาะ ก็ใช้ประมาณเท่านี้แค่นี้แหละ แล้วก็ทาบนผิว มันจะออกเป็นแบบเนื้อน้ำๆนิดนึง มันไม่ค่อยเหมือนกับครีมตัวเก่าที่เคยใช้เนาะ ก็คือครีมตัวเก่าที่เคยใช้จะเป็นของ La Roche-Posay เหมือนกัน แล้วคือกลิ่นเคมีมันแรงมากๆเลย แล้วตอนนั้นครีมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับผิวของครีมก็เลยเลิกใช้ไป แต่ว่าตัวนั้นจะเข้มข้นมากๆเลย แล้วเราก็เคยใช้ของ Innisfree เหมือนกันที่เป็น Green Tea เพราะว่าตอนนั้นมันดังมาก และเนื้อมันจะคล้ายๆกับตัวเนี้ย อันนี้มันดีตรงที่มันไม่ผสมน้ำหอม แล้วมันก็จะมีพวก ceramides กับ hyaluronic acid ตัวนี้คือซื้อมาอันเดียวคือใช้ได้นานมากๆเลย ที่จริง CeraVe มันก็จะมีเป็นเซรั่มของหน้าโดยเฉพาะด้วยกระปุกประมาณเท่านี้แบบเป็นหลอดมั้งหรือกระปุกอะแต่คือรู้สึกว่าไม่จำเป็นซื้ออันนี้ก็ได้คุ้มกว่าตั้งเยอะราคาเท่ากันถูกกว่าด้วยได้เยอะกว่าด้วย หลังจากที่ครีมใช้พวกครีมแล้วก็เซรั่มเสร็จใช่ไหมครีมก็จะใช้นี่จะเป็นลูกกลิ้งกับกัวชานะคะ ก็จะเป็นแบบหินอ่อน rose quartz ทั้งคู่เลย กัวชามันก็จะเป็น shape ประมาณแบบนี้คล้ายๆแบบหัวใจเอียงๆนิดนึงแล้วมันก็จะเป็นหินอ่อนแล้วเวลาจับก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันเย็นอะคือเวลานวดหน้าใช่ปะเขาก็จะให้นวดขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นชึบประมาณอย่างนี้เนาะเพื่อจะทำให้แบบไปตรงข้ามกับด้านแรงโน้มถ่วง มันจะได้แบบทำให้แบบหน้าไม่โดนแบบดึงลงมาให้แก่เข้าใจปะเขาว่านวดขึ้นนวดขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะทำให้ตัว jawline ตรงเนี้ยทำให้มันดูชัดขึ้นเวลาใช้ตัวนี้มันก็จะกดเข้าไปฟึบอย่างนี้ได้แล้วก็แบบดันขึ้นมา เวลาร้องไห้ใช่ป่ะแล้วตาบวมๆแบบตาร้อนๆตาร้อนมากๆอ่ะครีมก็จะเอาอันเนี้ยแล้วครีมก็จะโปะตาอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะเย็น แล้วตอนเช้าตื่นมาหลังจากใช้อันนี้เสร็จอะตาไม่บวมเว้ยไม่บวมจริงๆ พวก indent แบบเนี้ยมันก็จะเอาไว้แบบกะไว้มีระยะให้เราแบบกดจุดพอดี เหมือนบางทีครีมก็ใช้นวดคออย่างเงี้ยแล้วก็เลื่อนไปอย่างเงี้ย อีกตัวหนึ่งที่มันจะมาด้วยกันแล้วก็เป็นเซตเดียวกันก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างกับกัวชาตรงที่มันเป็น jade roller นะคะ มันก็จะเป็นลูกกลิ้ง แล้วมันก็จะหมุนได้ จะมีด้านที่ใหญ่หน่อย แล้วก็ด้านที่เล็กหน่อย อันนี้ก็คล้ายๆกัวชาเลยเอาไว้กลิ้งหน้าก็เย็นๆ สบายๆ ครีมจะชอบใช้อันเนี้ยเป็นตอนเช้าแล้วก็กัวชาเป็นตอนกลางคืนเนาะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าตอนเช้าวันที่ตาบวมๆครีมก็จะใช้อันนี้นวด แล้วคือมันรู้สึกว่ามันแตกต่างอะ <laughs> อาจจะคิดไปเองและอาจจะเป็นแบบเหยื่อของการตลาดก็ได้ แต่ว่าครีมใช้อันเนี้ยแล้วบางทีเวลาตาบวมๆมันก็ลดทำให้ตาไม่ค่อยบวม เพราะว่ามันเย็นๆแล้วมันก็แบบกลิ้งทำให้แบบรีดได้อะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หลังจากที่จัดการหน้าเสร็จครีมก็จะมาดูแลผิวแบบกายต่อนะคะโลชั่นตัวที่ครีมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Eucerin อันเนี้ยเราเคยลองใช้โลชั่นมาหลาย ๆ แบรนด์แล้วคืออันเนี้ยเป็นอันเดียวที่เราแบบใช้ได้จริงๆครีมใช้มาหลายปีแล้วตัวเนี้ยจำไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าครีมเคยใช้ลองแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่ว่ามันต้องเป็นตัวนี้จริงๆเพราะสูตรมันเข้มข้นพอที่จะทำให้ผิวครีมไม่เป็นภูมิแพ้นะคะ เนื้อเธอคือข้นมากอ่ะทุกคน โอ้นอกจากตัวงั้นครีมมา top off หน่อยละกันครีมก็จะใช้อันนี้สำหรับลิปมันนะคะ อันนี้คือไม่ค่อยได้ใช้หรอกอะจริง ๆ แต่ใช้ช่วงหน้าหนาวเวลาที่แบบแห้งมากๆ ปากก็จะแตกหรือแบบไม่ได้กินน้ำอะไรประมาณนี้ครีมก็จะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้เป็น Deep Moisture รสน้ำผึ้งของ Nivea นะคะ อันนี้ได้มาจากที่ญี่ปุ่นแล้วคือได้มานานมาก น่าจะได้มาประมาณแบบ2ปีแล้ว <laughs> แต่ว่าเนื้อมันคือเนื้อมันยังดีอยู่ทุกคน คือทุกอย่างมันแบบยังดีอยู่แล้ว คือเราชอบกลิ่นนี้มาก มันเป็นกลิ่นน้ำผึ้ง แล้วเนื้อของอันเนี้ยมันดีอยู่แล้วไง ก็เลยติดใช้อันนี้ แล้วคือไม่ได้ซื้อแท่งใหม่สักที เพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่กับครีมมานานมากๆแล้ว แล้วที่จริงอะรู้สึกว่าอันเนี้ยตอนแรกเป็นของคุณพ่อด้วย แล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วครีมขโมยมาค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ครีมก็ขอให้ทุกคนได้ enjoy แล้วก็ได้แบบเรียนรู้ถึง product ใหม่ๆ แล้วก็อาจจะแบบไปสนใจซื้อกัน อันนี้ก็กึ่งๆมาป้ายยานะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนได้หา product ใหม่ๆ ที่แบบคิดว่าอาจจะได้เอาไปลองได้เอาไปแบบ test กับผิวตัวเองบ้างว่าจะชอบไหมนะคะ อย่างที่ครีมแจ้งไปในต้นคลิปนะคะ ทุกคนมีผิวที่แตกต่างกัน แล้วก็มีภูมิแพ้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใช้อย่าลืมลอง test ก่อนอย่าลืม patch test เวลาครีม test ครีมก็จะเอาตัวครีมหรือว่าตัว product ใหม่มาทาประมาณตรงข้อพับตรงนี้เพราะว่าผิวมัน sensitive ไม่ก็ทาตรงหน้าเล็กๆ นิดนึง ให้มั่นใจว่าผิวเราไม่ได้แพ้ไม่งั้นถ้าทาทั้งหน้าใช่ปะพังจ้ะพี่สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วคอมเมนต์มาว่าอยากให้เปิดกลุ่อะไรอีก หรือว่าอยากเห็นคลิปอะไรอีกนะคะ แดดเริ่มไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ